สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีครับ ก็คือวันนี้นะครับได้สั่ง <coughs> ไม้คิว ปกติเนี่ยไม้คิวเราจะไม่ค่อยสั่งออนไลน์กันนะครับ นอกจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ แบรนด์ที่แบบเรามั่นใจมากๆอ่ะ อันนี้ผมก็จะแนะนำแบรนด์ใหม่นะครับ ไม่ใช่แบรนด์ใหม่กับค่ายใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่มุมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าผมสั่งที่ไหนมา ราคาด้ามหนึ่งก็ตกแล้ว 1,990 บาทนะครับ ซึ่งสเปคที่เราคุยกันไว้ก็คือ เป็นคิว2ท่อน เป็นคิว2ท่อนเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับเป็นคิว2ท่อน ซึ่งทางร้านที่ผมดิวด้วยเนี่ย เขาบอกว่าเวลาจะส่งออกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเช็คคุณภาพของให้เรื่องของความตรง เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ค่อนข้างจะตรงดีเลยนะครับ คือทางร้านเขาเช็คของมาให้คุณภาพดีมากนะครับ เนี่ย เป็นคุณภาพดีมากนะครับ ส่วนที่เลือกใช้ตัวนี้เลือกใช้เจ้า รุ่นนี้นะครับ เพราะว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเกลียวลูกสูบนะครับ ก็คือจะเป็นปอกก่อนนะครับ ปอกที่เข้ากับรูนะครับ แล้วก็เป็นเกลียวใน ซึ่งจะไป เป็นเกลียวที่คล้ายๆกับค่ายดังอยู่ค่ายหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้งานได้ดีเลยนะครับ ส่วนที่สั่งเดี๋ยวผมจะ ลงสเปคของไม้คิวให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวผมต่อด้ามก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองดู ความตรงนะครับ ตรงมากนะครับ คือเขาบอกว่าเขาเช็คออกมาให้นะครับ ทางร้านนี้เขาเช็คมาให้ก่อนเลยนะครับ ผมว่าแทบจะไม่ต้องไปเลือกเองเลย แทบจะไม่ต้องไปเลือกเองเลย ผมสั่งออนไลน์นี่ผมค่อนข้างจะมั่นใจที่ร้านนี้นะครับ แล้วนี้ผมก็คิดว่า ร้านนี้จะมีประโยชน์กับ นักสนุกเกอร์นะครับ ส่วนที่เขาแถมมาก็นี่นะครับ จะเป็นด้าม จุกปิดด้ามนะครับ ตรงเกลียวครับ จะปิดด้ามจุกเกลียวนะครับ แล้วก็แถมชอล์กมาอันหนึ่งเมื่อกี้ผมก็รีบเปิดใช้นะครับ รีบเปิดใช้แล้วก็ใช้เลยนะครับ เพราะว่าพี่ชายมาเล่นสนุกด้วย ส่วนนี้เป็นหัวคิว ส่วนกล่องนี้ผมใส่เองนะครับ เขาให้มาเป็นหัวคิวเปลือยเลยนะครับ นี่ ก็ได้หัวคิวมาหนึ่งหัว แล้วก็ได้ที่แขวนนะครับ ที่แขวนคิวมาหนึ่งอันนะครับ ก็ได้มา4ชิ้นนะครับ นี่นะครับ ตอนเขาจัดส่งมาปุ๊บนี่เขาจะแพ็คใส่ท่อ PVC มาเลยนะครับ อย่างดีนะครับ ก็ ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นคือ เนี่ยกรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดพัสดุ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่คิดว่าจะเคลม ไม้คิวอันนี้นะครับ ผมก็เลยรีบแกะออกมาโดยที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอแล้วก็ให้พี่ชายใช้เลย แล้วก็ผมก็แข่งกับพี่ชาย โดยผมก็ใช้คิวลาว ส่วนผมก็ใช้คิวลาว ปัญหาที่เกิดขึ้นคือของมาไม่ครบ โดยที่ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ซึ่งถ้าตามหลักแล้วเนี่ยผมยอมรับผิดเลยนะครับ ว่าผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้นว่าเพราะว่าผมก็ไปสั่งคิวในไปสั่งด้ามต่อเขาเรียกด้ามต่อ เขาจะมีด้ามต่อ6นิ้วมาให้อีกหนึ่งอัน แต่เขาไม่ได้ส่งมาให้ แล้วผมก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเป็นความผิดของผมเอง ผมก็เลยยอมรับ โดยที่เขาไม่ส่งมาให้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับ ส่วนที่เขา ส่วนที่ประทับใจ เป็นของค่ายนี้นะครับ ยี่ห้อของค่ายนี้ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าไม้คิวลองใช้ดูแล้วนะครับ balance ดีมากนะครับ หัวคิวดีมากนะครับ น้ำหนักดีมากนะครับ ตรงตามสเปคตรงปกนะครับ ไม้สวยงามนะครับ เป็น ตัวนี้เป็นไม้พยูงแดงนะครับ ไม้มงคลนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็ มาต่อด้ามนะครับ มาต่อท่อนที่2ต่อตรงด้ามนะครับ แล้วก็น้ำหนักดีนะครับ ก็ตรงตามปกโดนใจถูกใจนะครับ ก็กดหัวใจให้รัวๆไปแล้วนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ต่อ ไอ้ด้ามต่อตรงท้ายเนี่ยไอ้สำหรับว่าจะใช้กับเล็ดนะเวลายาวขึ้นมาหน่อยปุ๊บเนี่ยไม่ได้ส่งมาให้6นิ้วเขาบอกเขาส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลงข้อความให้ดูนะครับ ผมขอการันตี ร้านนี้นะครับ ค่อนข้างจะบริการลูกค้า ด้วยหัวใจนะครับ แล้วก็ ดีมากนะครับ ผมไม่ได้พูดเพราะว่าผมได้ของแถมนะครับ ผมพูดเพราะว่าเขามีหัวใจ ในการบริการนะครับ เขารู้ว่าลูกค้าเขา ต้องเป็นหนึ่งนะครับ คือความผิดอันนี้คือผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนไม่ถ่ายวิดีโอนะครับ ทุกคนควรถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ผมก็การันตีให้อีกอย่างหนึ่งคือร้านนี้เขาค่อนข้างจะ มามีความเป็นมืออาชีพนะครับ professional มากนะครับ ในการค้าขายนะครับ ผมก็ขอแนะนำร้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปร้านขึ้นที่สั่งให้นะครับว่า เราสามารถไปสั่งได้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ test คิวคร่าวๆนะครับ